ดูนี่ทุกคนมาแล้วคืออลังการจริง ใหญ่แบบใหญ่มากดู ความแน่นของฝอยทองดู ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆ แน่นๆพูนๆแบบนี้เลยเยอะมากจริง
เยอะมาก ดูดิ
ดูดิวิปครีมกับมะม่วง feel เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามากินร้านชาลับๆในบ้านกัน คือเราอะเห็นรูปใน Facebook ใช่ป่ะหน้าเขาอะอลังการมากก็เลยอยากมาลองให้รู้ว่าของจริงอะน่าจะอลังการแบบนั้นหรือเปล่านี่ดูรูปเขา
ดูเมนูแต่ละอย่างดิ
เออดูรูปดิคือแต่ละอย่างอะใช่
อันเนี้ยสะดุดเลย เห็นใน Facebook นี่คือแบบรีบขับรถมาเลยอ่ะ
ต้องมาเลยจริงๆ แล้วเมนูมีให้เลือกเยอะมากดูแถวยาวเฟื้อยเลยนี่ไปแพนกล้องไป
อือหือ <laughs> ยาวมากจริง
ดูนี่ทุกคนมาแล้วคืออลังการจริง ใหญ่แบบใหญ่มากดูฝอยทองกับวิปครีมแน่นๆแบบนี้เลย อันนี้เราสั่งเป็นชาชักแล้วก็วิปครีมฝอยทองนะเขาก็จะใส่มาในนี้ เป็นถ้วยวาฟเฟิลมาให้ ความแน่นของฝอยทองดู ไม่ได้มาเล่นๆ ไม่ได้มาเล่นๆจริงๆ ตัดขาได้ตัดแล้วงานนี้ ดูชาชักเขาเข้มข้นนะจ๊ะ ไม่หวานไปหอม
<laughs> เขามีช้อนให้อยู่นะเธอ
แล้วจริง
<laughs>
เมื่อกี้เราว่าเรากัดไปคำใหญ่แล้วนะ พยายามจะกัดให้ขาดดู คือแน่นทุกอนูอะทั้งวิปครีมทั้งฝอยทอง
ข้างในคือเขาจัดมาจุกๆแบบนี้เลยนะ
ดูดิ จริงๆ สั่งมาแบบแก้วเดียวกินกันสองคนนี่ก็จุกแล้วนะ เขามีคอนเฟกต์อยู่ข้างใต้ด้วย กัดไปโดนพอดีนี่เห็นไหมโหใส่มา3ชั้นเลย ใครชอบกินแบบหวานๆนี่ถูกใจเลยอะ
อือหือกินแต่ฝอยทองแล้วล่าสุด
นี่แก้วเราสั่งเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้ดูดิเขาใส่สตรอเบอรี่เป็นลูกๆเลย เนื้อเต็มๆแบบนี้นะ
โอ้โห ให้ดูให้ดู
นี่
ลูกใหญ่มาก
แล้วดูนี่หน้าเขาจัดเต็มมากทั้งมะม่วงกีวีสตรอเบอรี่แก้วมังกร โอ้โหแอปเปิลอะไรใส่มาให้หมดดู เปรี้ยวขึ้นตาเลย <laughs> แล้วดูน้ำสตรอเบอรี่ที่เขาปั่นสดๆเมื่อกี้ดีข้างล่างเขาจะใส่เป็นโยเกิร์ตมาให้ด้วยนะนี่ ใครชอบกินแบบว่าชื่นใจชื่นใจสดชื่นนะ
อืม อืมว่าจะโดนแต่โยเกิร์ตแหละพี่ว่า
เนื้อที่เขาปั่นอ่ะ มันจะแบบละมุนเป็นเนื้อเดียวกันเลยเห็นไหม แล้วพอกินเข้าไปแล้วมันอร่อยอ่ะเหมือนเรากินไอติมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือกีวีให้มันชิ้นใหญ่มากดูดิ คือสดหวานเปรี้ยวกำลังดีมะม่วงสุกก็มี
มะม่วงโอ้โหมะม่วงมาชิ้นใหญ่มากจริง
ชิ้นใหญ่จริงดู มะม่วงดีมาก ถ้าใครอยากกินน้ำเปล่าๆแบบนี้40 บาทนะทุกคนสามารถสั่งได้เลย หรือว่าใครชอบกินแบบจุกๆแน่นๆนะ สั่งแบบนี้แนะนำเพิ่มท็อปปิ้งแบบนี้ถ้วยละ49 บาทเอง คือเขาจะให้มาเป็นถ้วยนี่เลยถ้วยวาฟเฟิลแล้วก็ใส่ผลไม้วิปครีม เยอะมาก อันนี้พี่เขาแนะนำให้เราลองเป็นช็อกโกแลตปั่นแล้วก็ top ด้วยช็อกโกแลตอีกช็อกโกแลตในช็อกโกแลตไปเลย <laughs> คือแน่นจริงแน่นจริงๆเนี่ยใครรักช็อกโกแลตนะ
โคตรเยอะเลย เยอะมาก
ควรค่าแก่เมนูนี้เลย
ข้างล่างเป็นวิปครีมเหมือนเดิมนะทุกคน
คือวิปครีมก็แน่นเหมือนเดิมแล้วดูบราวนี่ ชิ้นใหญ่อ่ะ
อือหือ
บราวนี่ดีหวานกำลังดี แล้วช็อกโกแลตปั่นที่เขาปั่นมาเหนียวข้นมากดูดีเห็นไหม feel เหมือนกินไอติมเลยเนาะ ช็อกโกแลตคือเข้มมากโกโก้คันกับวิปครีม
อือหือวิปครีม
คือโกโก้คันอะหลุดไปแล้วแต่วิปครีมนี่พูนเลย
อืม
ดีมาก
อือหือ
นี่เดี๋ยวเราจะกินช็อกโกแลตกับฝอยทองคืออยากรู้ว่าเข้ากันหรือเปล่า
อือหือ
คือกัดไม่เข้าเลย
<laughs> ไปตัดขาได้เลยครับงานนี้ เลอะเทอะอีกแล้ว
นี่มะม่วงฉ่ำๆดูดิวิปครีมกับมะม่วง feel เหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่ะ
โคตรเหมือนอะ
<laughs> อีกอย่างที่เราชอบนี่มาให้ดูใครที่ชอบกินน้ำปั่นแบบนี้เห็นไหมดูดิดู texture เนื้อน้ำปั่นของเขาดีเห็นไหม
โคตรดี
ดีมากเราอ่ะโคตรชอบกินน้ำปั่นอย่างนี้เลย
อือหือจี๊ด
คือกินเข้าไปอ่ะรู้เลยว่าเขาใช้มะม่วงสดปั่นนะไม่ได้ใช้หัวเชื้อ
เหมือนข้าวเหนียวมะม่วงเลยอะ
จริง ไม่ฉ่ำตรงไหน
เอาปากกามาวง
มะม่วงอ่ะรสชาติเดียวกับน้ำปั่นเลยเขาใช้เนื้อมะม่วงสดจริงๆนี่ถ้ามีข้าวเหนียวนะ ฟินเลยเนี่ย
อือหือ นี่เธอกินไปกี่แก้วแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่คือเธอมาลองให้รู้เลยใช่ไหม
กลับบ้านก็คือตัดขาพร้อมตัดขาแล้ว <laughs> นี่อันนี้เราสั่งกลับบ้านไปฝากไปป้ากับย่านะดูดิเขาให้วิปครีมเยอะมากคือชาไทยอ่ะ30 บาทใช่ป่ะแล้วเราเลือกวิปครีมไซส์ XL 15 บาทดู แน่นๆพูนๆแบบนี้เลยเยอะมากจริง
เยอะมาก ดูดิ
จริงๆอ่ะเขามีให้เลือกหลายไซส์นะ5บาท10บาทหรือ15บาทคือใครอยากกินประมาณไหนอ่ะสามารถสั่งได้เลยจะบอกว่าที่เนี่ยอร่อยจริงเป็นที่แรกของพัทยาเลยนะที่ทำนี่หน้าแน่นๆแบบนี้ใครอยากตามเรามากินเนี่ยตามมาได้นะร้านเนี้ยชื่อร้านชาตาโตอยู่ซอยหนองปรือใกล้ๆกับโจ๊กคุณน้อยสาขาหนองปรือเลยร้านเนี่ยเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มส่วนคลิปหน้าเราจะพาไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วไม่ไหวอิ่มมากบ๊ายบาย